ถ้าเป็นมัตตกะพัดอย่างนี้นะ ได้ควรกล่าวคำถวายดีไหมจะได้อุทิศไปให้แก่คุณแม่
ครับ
ที่ท่านล่วงลับไปกี่ปีแล้ว
โอ้แม่ผมตั้งแต่ปี30
ปี30เหรอโอ้นานเลยถ้างั้นนาน
คุณแม่ของ เจฟะครูจิดาภานี่เขา ประมาณปี ฮะ
46
46
46เป็นคุณแม่ดุษณีรัตนพงษ์และคุณแม่
ยุคซิม
ยุคซิมเจริญพงษ์อันนี้เป็นคุณแม่ของ ทางนี้นะ
ครูจิดาภา
คนของ
คุณจิดาภา
ก็จะได้กล่าวคำถวาย
ครับ
เพื่อที่จะได้เอ่ยนามของผู้วายชนคือคุณแม่ของคุณชยุทธ และคุณแม่ของ โยมผู้หญิงที่เป็นภรรยา เทพาอารักษ์ก็จะได้รับทราบไปด้วยว่าทำบุญอุทิศไปให้แก่คุณแม่ทั้งสองท่านนี้ เทวดาเมื่อเขา ได้อนุโมทนาได้เห็นแล้วก็จะอนุโมทนาด้วย หากว่าคุณแม่ทั้งสองท่านนี้ ไปอยู่แห่งตำบลใด ประมาณว่า ไม่มีญาณวิธีที่จะรับรู้ได้ เทวดาเขาก็จะ มีญาณวิธีที่จะนำไปให้คุณแม่ทั้งสองท่านนี้ทราบได้ โดยการที่เราได้กล่าว อุทิศ ผลไปให้ เรียกว่าอุทิศ ในเรื่องของมัตตกภัต ภัตเพื่อผู้ตาย มีธรรมเนียมมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้วเรียกว่ามัตตกภัต คุณชยุทธอาจจะเคยได้ฟังเรื่องเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องของโสระยะ ที่กลายเป็นผู้หญิง ทันตาเห็น ขณะที่เป็นมนุษย์แท้แล้วก็ เที่ยวไปบนยานพาหนะ เสร็จแล้วก็ ไปมีจิตปฏิพัทธ์ ถึงพระมหากัจจายนะ พระมหากัจจานะไม่ใช่มหากัจจายนะที่มีผิวพรรณงดงามดุจทองทานะ ว่าพระรูปนี้ผิวพรรณงดงามเหลือเกินน่าจะได้มาเป็นภรรยาของเราหรือแม่ภรรยาของเรา ก็น่าจะได้มีผิวพรรณวรรณะเหมือนกับพระรูปนี้เท่านั้นแหละมีจิตประทุษร้ายต่อพระอรหันต์ ก็กลายเป็น สตรีไปทันทีเลยจากเพศชายก็กลายเป็นเพศหญิง ด้วยความอายนั้นก็ลงมาจากยานที่ไปกับ สายของเขา ติดตามไปข้างหลังของเกวียนหนึ่งที่กำลังไปสู่เมืองสาเกต ก็ตามมาติดๆพ่อค้าของเกวียนนั้นก็ถามว่า เธอเป็นใครทำไมติดตามพวกเรามา ทางนี้ก็ไม่พูดอะไรก็ถามอยู่เรื่อยๆ พอถามอยู่เรื่อยๆแล้วก็ตอบว่า ก็มาเพื่อประโยชน์ของพวกท่านนั่นเอง ก็เลยยกผู้หญิงคนนั้นที่เป็นโสระยะขึ้นสู่เกวียนแล้วก็นำไปสู่เมืองสาเกต ทีนี้ทางเนี้ยทางสหายพ่อแม่ ของโสระยะ ก็ตามหา โสระยะตามหา ก็ไม่เจอ พอไม่เจอแล้วก็เลย ทำบุญเรียกว่ามัตตกภัตไปให้แก่ผู้ตาย เรื่องราวมันก็มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแบบนี้ พอรู้ว่าเสียชีวิตไปแล้ว ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน หาก็ไม่เจอก็แน่ใจว่าต้องเสียชีวิตเป็นแน่ ก็เลยทำมัตตกภัต ภัตเพื่อผู้ตาย ส่งไปให้แก่โสระยะที่เป็นผู้หญิงอยู่ในเมืองสาเกต นี่ก็เช่นเดียวกันเมื่อเราได้เอ่ยนามของผู้ที่วายชนไปแล้วคุณแม่ทั้งสองท่าน ให้ได้ทราบ หากว่าท่านไม่อยู่ในฐานะที่ท่านพูดเอาไว้ก็คือฐานะโสอุปกัปปติ ย่อมสำเร็จแก่ผู้วายชนนั้นตามฐานะ ตามฐานะในที่นี้ก็หมายถึงว่าผู้วายชนนั้นจะต้องไปเกิดเป็นปรทัตตูปชีวเปรต ปรทัตตูปชีวเปรตเนี่ยบางทีก็ไม่ควรเข้าใจว่าเป็นศัพท์ที่ ค่อนข้างจะไม่ดี เมื่อใช้คำว่าเปรตนะ แปลว่า ผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วจะต้องอาศัย ภัต หรือไทยธรรม ที่ผู้อื่นมอบให้จึงจะดำรงชีวิตอยู่ได้นะ ปรทัตตูปชีวเปรตเปรตที่มีชีวิตอยู่ด้วยการให้ของบุคคลอื่น คือคำพูดเนี้ยอาตมาก็เคยพูดในคลิปหนึ่งแม้แต่พระเราเนี่ย พระสงฆ์นี่ก็ถือว่าเป็นปรทัตตูปชีวเปรต ก็คืออาศัย ผู้อื่นให้ คือข้าวน้ำอาหารแบบนี้จึงจะดำรงพรหมจรรย์อยู่ได้นะ อันนี้พระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้ ดังนั้นพระเราก็ไม่ควรที่จะไปประมาณว่าประมาณตน ว่าตนเป็นอุปมาเพศอยู่ในที่สูงแล้ว ก็ไม่ควรที่จะประมาณตน ว่าตนเหนือกว่า หีนเพศรหัสญาติโยมทั้งหลายเหล่านั้น ความจริงแล้วพระเราเนี่ย มีชีวิตอยู่ด้วยอาศัยบุคคลอื่นเลี้ยงดู จึงมีข้อพิจารณาว่า บรรพชิตควรพิจารณาอยู่หนึ่งว่าเรามีชีวิตเนื่องด้วยบุคคลอื่นควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย เป็นอภินาปัจเจเวคขณะของพระข้อแรกเลยนะคุณชยุทธ ควรพิจารณาอยู่หนึ่งว่าเรามีชีวิตเนื่องด้วยอาศัยบุคคลอื่น ควรที่จะทำตนให้เขาเลี้ยงง่าย ไม่ให้เป็นเขาเลี้ยงยากเป็นสุภโรแปลว่าผู้ที่เขาเลี้ยงง่าย ก็จะได้ให้คุณชยุทธพร้อมกับโยมผู้หญิงได้ตั้งนะโมสามจบก่อนแล้วก็กล่าวตามอาตมาที่จะกล่าวนำ เป็นการถวายมัตตกภัตให้แก่พระสงฆ์ผู้อุทิศผลไปให้แก่คุณแม่ทั้งสองท่านดังกล่าวนี้ คุณชยุทธตั้งนะโมขึ้นก่อน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งขัดสมาธิเหมือนเดิมแหละได้แล้ว ลำบาก นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มยังพันเต
มยังพันเต
สีรวันตัสสะ
สีลวันตัสสะ
คือไม่ใช่เพื่อสงฆ์ เพราะอาตมารูปเดียว คือถ้าถวายแก่สงฆ์สี่รูปหรือต้องการที่จะถวายให้แก่สงฆ์ทั้งวัดเนี่ย จึงใช้คำว่าภิกขุสังฆสะ แต่เพราะว่า เจาะจงมาที่อาตมาซึ่งเป็นปาติปุคลิกทาน เป็นทานที่เจาะจงเฉพาะตัวบุคคลไม่ใช่สังฆทาน จึงต้องใช้คำว่าศีรวันตัสสะหรือศีรวโต ศีรวันตัสสะ
ศีลวันตัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ศีรวา
ศีลวา
มัตตกภัตตานิ
มัตตกภัตตานิ
สัปริวารานิ
สัปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งสอง
ข้าพเจ้าทั้งสอง
ขอถวายมัตตกภัต
มัตตกภัต
ขอน้อมถวายมัตตกภัต
ขอน้อมถวายมัตตกภัต
แด่ท่านผู้เจริญ
แด่ท่านผู้เจริญ
ขอท่านผู้เจริญ
ขอท่านผู้เจริญ
จงรับ
จงรับ
มัตตกภัต
มัตตกภัต
ภัตเพื่อผู้ตาย
เพื่อผู้ตาย
ของข้าพเจ้าทั้งสอง
ของข้าพเจ้าทั้งสอง
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ของข้าพเจ้าทั้งสอง
ของข้าพเจ้าทั้งสอง
และของปิยชนคนที่รัก
และของปิยชนคนที่รัก
ญาติของข้าพเจ้า
ญาติของข้าพเจ้า
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
นามว่า
นามว่า
คุณแม่อุศนีรัตนพงศ์
คุณแม่ดุษณีรัตนพงศ์
คุณแม่ยุคซิม เจริญพงศ์
คุณแม่ยุคซิมเจริญพงศ์
ทั้งสองท่านนี้
ทั้งสองท่านนี้
ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด
ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบล
ภพภูมิใด ภพภูมิใด
ภพภูมิใด
หากมีความทุกข์
หากมีความทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
หากมีความสุข
หากมีความสุข
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานด้วยเทอญ
ตลอดกาลนานด้วยเทอญ
สาธุ ยกประเคนถวาย อันนี้ก่อนจับตัวนี้
ด้วยได้ไหม
ได้ จับได้ไม่เป็นไรหรอก ผ่านภาชนะ
ครับ
เขาเรียกว่ากายปฏิพัทธะ คือสิ่งที่เนื่องด้วยกาย ถึงแม้ว่าพระจับสิ่งที่เนื่องด้วยกายแล้ว มีจิตกำหนัด มีจิตกำหนัดเนี่ยก็จะต้องอาบัติทุลใจ <laughs> ถ้าสติจับนะ แต่ไม่ถึงอาบัติสังฆาทิเศษ แต่ถ้าไม่มีจิตกำหนัดอะไรก็ไม่เป็นอาบัติอะไรเลย เพราะว่าเป็นกายปฏิพัทธะ สิ่งที่เนื่องด้วยกายคือมันผ่านภาชนะมาไม่ได้จับมือโดยตรง นี่แม้แต่ไปถูกมือของโยมผู้หญิงเนี่ย แต่ว่า ไม่ได้มีจิตกำหนัดอะไร เดี๋ยวนะ โยมเก๋พอดีติดธุระกำลังรับสังฆทานของญาติโยมอยู่
ค่ะค่ะเดี๋ยวโยม
เดี๋ยวโทรกลับนะเดี๋ยวโทรกลับนะเดี๋ยวพระอาจารย์โทร
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
ได้ความรู้เยอะเลย
ก็ ถ้าไม่มีจิตกำหนัดอะไรเลยก็ไม่ต้องอาบัติอะไร แต่ถ้ามีจิตกำหนัด คือมันเป็นอสัญจิตตะคือ ไม่มีเจตนา ไม่มีเจตนานี่ท่านไม่ปรับอาบัติอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้ามีเจตนาแต่ไม่มีจิตกำหนัดนะ คุณชยุทธไม่มีจิตกำหนัด แต่มีเจตนาก็ต้องอาบัติทุกกฎ
เออ
ก็หมายถึงว่าไปจับต้องวัตถุอนามาส คือสตรีหนึ่ง กหาปณะหนึ่งสัตราอาวุธหนึ่งยาพิษหนึ่งเนี่ย เป็นวัตถุอนามาสที่พระไม่ควรไปจับต้อง
อ๋อ เออ
สตรีแม้ว่าจะไม่มีจิตกำหนัดแต่ว่ามีเจตนาไปจับต้องด้วยความเอ็นดูอย่างนี้
เออ
แม้แต่เด็กน้อยเด็กสาว
อืม
ไปจับด้วยความเอ็นดูอันนี้ต้องอาบัติทุกกฎ เพราะท่านถือว่าเป็นวัตถุอนามาส
อืม
ต้องปรับอาบัติทุกกฎไว้ก่อน แต่ถ้าหากว่าประมาณว่า มีจิตกำหนัดอันนี้ก็ต้องอาบัติสังฆาทิเศษเลย ท่านจึงกันเอาไว้ก่อน กันเอาไว้ก่อนว่าอย่าไปจับต้องนะถ้าเกิดไม่จิตกำหนัดแล้วจะต้องอาบัติหนัก ดังนั้นก็ปรับอาบัติทุกกฎเอาไว้ก่อนเป็นอาบัติบางอาบัติเบาที่สามารถจะ ปลงอาบัติได้นะ
เป็นเหมือนกับเป็นต้นแบบของการ ร่างกฎหมาย
เดี๋ยวถวายตรงนี้ด้วยอาจารย์ เดี๋ยวต้องยกออกกัน
อืม
เดี๋ยวนะ เมื่อสักครู่นี้ จับ รู้สึกเมื่อสักครู่นี้จะไม่ได้กดถ่ายมั้งเนี่ย ไม่ได้กดถ่ายตัวนั้น เดี๋ยวต้องประเคนใหม่
รีเทิร์น
ดีเทิร์นใหม่ได้ไม่มีปัญหา จับยกประเคนถวาย โอ้ไม่มีที่ตรวจน้ำให้ซะละไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
ตรวจแห้งก็น่าจะได้อยู่
กรวดแห้งก็ได้ครับ
ด้วยเจตนา
ครับ
การที่จะอุทิศผลแล้วก็ไป ทำให้เกิด ผลสำเร็จแก่ผู้ที่วายชนไปนั้น ขึ้นอยู่กับ เหตุ3ประการ 1. ทายกะสัมปทายะ ถึงพร้อมด้วย ทายกทายิกา ถึงพร้อมด้วยทายกทายิกา เรียกว่า ทายกะทายกานัง สัมปทายะ ถึงพร้อม ด้วยทายกทายิกา อันนี้เป็นข้อหนึ่ง ข้อที่สอง ปฏิฆาสัมปทายะ ถึงพร้อมด้วย ปฏิฆาหกคือผู้รับ แล้วก็สามอุทิศเจตนา สี่ก่อน เปตานังสัมปทายะ ถึงพร้อมด้วยผู้วายชน คือประมาณว่ามีเหมือนกับญาติของพระเจ้าพิมพิสารนะคุณชยุทธ ก็คือ เปรตของพระเจ้าพิมพิสารที่เป็นญาติมายืนรอรับเลย อันนี้เรียกว่าเปตานังสัมปทายะด้วยความถึงพร้อมแห่ง ผู้ที่วายชนคือเปรตนั้น และสุดท้ายก็คือ อุทิศเจตนา ต้องมีอุทิศเจตนาก็คือเจตนาในการที่จะอุทิศผลไปให้ ซึ่งคำว่าอุทิศเจตนาเนี่ยก็ยังไม่เกี่ยวกับ จะต้องมีสื่อคือมีน้ำ แต่ว่าเราก็ถือเป็นธรรมเนียมนะ แต่ความสำคัญคืออุทิศเจตนา เจตนาต้องการที่จะอุทิศผลไปให้อันนี้สำคัญกว่า ก็เรียกว่าสำเร็จได้ด้วยใจนะ ก็จะได้อนุโมทนายถาสัพพีให้สิทธิ์ให้พรแล้วพร้อมกับให้คุณชยุทธเนี่ย ได้มีอุทิศเจตนา ที่จะไปให้แก่คุณแม่ทั้งสองท่านนี้ที่มีนามว่าคุณแม่ดุษณีรัตนพงษ์และคุณแม่ยุคซิมเจริญพงษ์ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง คิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธา สัพพิติโยวิวชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตถวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต ชยสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวานุจโภคังโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุ เต ที่จริงควรที่จะกล่าวสมโภชนียกถาก่อน ถึงเรื่องอุทิศเจตนาในการที่จะอุทิศผลไปให้แก่ผู้วายชน ก็ถือว่าคุณชยุทธกับ โยมผู้ภรรยา มาทำตามหน้าที่ของบุตรธิดาที่ดี คือเมื่อบิดามารดาผู้เป็นบุพการีชนล่วงลับไปแล้ว รู้ถึงในภายหลัง ก็ทำในข้อที่4เลย ก็คือ ทำบุญอุทิศผลไปให้แก่ บิดามารดาผู้วายชนนั้นไปแล้ว อันนี้เป็นการทำตามหน้าที่ของบุตรธิดาที่ดี บุพการีบิดามารดาก็เป็นผู้มีคุณ เมื่อเรารู้ถึงคุณของท่านได้ที่เคยให้ข้าวให้น้ำแก่เราเลี้ยงดูเรามา ก็มาทำบุญอุทิศให้แก่ท่านเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำอยู่ทุกปีไหมคุณชยุทธ
ทุกปี
ทุกปีนะ เป็นควรแก่การทำ ควรแก่การทำ คือ ได้ทำทุกปีก็เป็นการสื่อแสดงให้เห็นถึงบุตรธิดานั่นเองว่าเป็นผู้ที่มี ความกตัญญูกตเวทิตา เป็นผู้มีความกตัญญูและรู้คุณ ที่จะกระทำตอบแทนตามหน้าที่นี้ก็คือข้อที่4ข้อแรกก็คือท่านเรียกเรามาแล้วก็เรียกท่านตอบข้อที่2ช่วยดำรงกิจการงานของท่าน 3ข้อที่3ทำตนให้เหมาะสมที่จะสืบทอดมรดกตกทอดของท่านและข้อที่4เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศผลไปให้แก่ท่าน อันนี้คือหน้าที่ของบุตรธิดาที่ดี ที่ทำต่อบิดามารดาผู้เป็นบุพการีชนนั้น วันนี้ก็น่าอนุโมทนายินดีเป็นอย่างมากที่ ไม่เชื่อว่าคุณชยุทธจะมาถึงที่ <laughs> จากกรุงเทพ
ตั้งใจ
มาถึงที่เลย อาตมาก็พลอยตกใจไปด้วยเลยเห็นคุณชยุทธมาพร้อมกับความยินดีปิตินะ ที่มาถึงที่เพราะว่าจะมาถึงที่นี้ได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ตั้งใจมากราบครั้งนี้
พอดีว่า
ไม่เคยเจอ
มีมอเตอร์เวย์เนาะก็เดินทางได้โดยสะดวก
นี่ประจวบเหมาะด้วย
ประจวบเหมาะมอเตอร์เวย์ก็น่าจะใช้เวลาจริงๆก็ชั่วโมงกว่าๆเอง
ใช่
ชั่วโมงกว่าๆ
ไม่นาน
ไม่นานนะไม่นาน
ใช้เวลา
เดี๋ยวก็จะมี
น่าจะชั่วโมงเดียว
รถไฟฟ้าแรงสูงเห็นใช่ไหมที่พาดผ่านหน้าวัดเลย
อ๋อ
อันนั้นยิ่งจะเร็วยิ่งจะเร็ว ไม่ต้องห่วงคือประมาณว่าเทวดาก็ประสงค์ให้อาตมามาอยู่ที่นี่นะ
กำลัง
ให้สถานที่รองรับเอาไว้ เพื่อที่จะ ให้ญาติโยมมาโดยสะดวกต้องการที่จะมาทำบุญก็ดีแล้วมาปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะปฏิบัติธรรม อันนี้มีโครงการแล้วอาตมาจะเริ่มสอนกรรมฐานนะ
เออ ที่นี่เลย
<laughs> ที่ นี่ก็คุณโยม หลวงพ่อท่านก็มีความดำริอยู่ จะสร้างศาลาสามัคคีปฏิบัติธรรมอยู่ที่ใกล้กับแหล่งน้ำนั่นแหละ
อ๋อ เออ
ตรงนั้นเลยนะฮะ
อยู่ในเขตวัด
อยู่เป็นของวัดเลย
เออ
เนี่ยผมอยู่ที่แหล่งน้ำใกล้ๆหน้าพระอุโบสถ หลวง
ถัดจากเขตตรงนี้ไปหน่อย
ใช่ใช่
ฝั่งโน้นหรือฝั่งเดียวกันนะ
คือ
ฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งน้ำเดียวกัน
นี่ไปทางด้านนี้ที่คุณชยุบอกว่าผมมาถึงแล้ว ที่คุณชยุ
เลี้ยวขวาไปอีกหน่อยนี่ฮะ
ต้องเดินเดินไปเหรอ
ถ้าลงไปก็เป็นน้ำรู้สึก
อ๋อ
ถ้าลงไปก็เป็นน้ำใช่ไหมตรงนั้น
ใช่ใช่ ที่อาตมาไปเดินจงกรมนั่งกรรมฐานอยู่ตรงนั้นนะ
เออ
แล้วขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นที่ที่เรียกว่าต้นไทรร่มครึ้ม
อ๋อจะสร้างตรงบริเวณ
มากเลยหลวงพ่อมีความดำริว่าจะสร้างศาลาสามัคคีปฏิบัติธรรม
ไปเดินเล่น
แล้วก็ตรงนี้
ขอให้พระอาจารย์ทำสำเร็จ ขอให้
<laughs> ตรงนี้อาตมา
ญาติโยม สาธุอะไรเขาเรียกอะไร พุทธศาสนิกชนจะได้ทราบข่าวจะได้มา
และตรงนี้
ร่วม
ก็จะให้เป็นที่พัก คืออาจจะต้องกั้นห้องขึ้นมา
ที่พัก
ให้เป็นห้องส่วนตัว
อ๋อ
แล้วห้องน้ำสาธารณะ ก็มีพร้อมอยู่แล้ว
อืม
แล้วถ้าทำออกมาจริงเนี่ย
เฉพาะคนที่มา
ที่พักคนที่จะมาปฏิบัติธรรมอย่างนั้นนะ อ๋อ
คือมันต้องค้างคืน
ใช่ใช่
แล้วข้างบนก็เป็นที่ปฏิบัติ ที่ปฏิบัติ
อ๋อ
แล้วถ้าทำสำเร็จจริงๆเนี่ย อันนี้หมายถึงว่าหลวงพ่อท่านไม่อยู่แล้วนะ ตอนนี้ท่าน75อาตมาก็จะไปอยู่กุฏิเจ้าวาด
อ๋อ
กุฏิเจ้าวาดอย่างงามและอย่างใหญ่ด้วยแหละ เป็นกุฏิเจ้าวาด แล้วก็อันนี้แหละก็จะเป็นกิจลักษณะได้ อีกห้องหนึ่งเนี่ยห้องข้างนี้อาจจะเป็นห้องสอบอารมณ์หรือแม่ก็เป็นห้องอาหารอะไรเงี้ย
ไม่จำกัดอายุเลย
<laughs> ไม่จำกัดไม่จำกัดอันนี้ก็มีความดำริที่จะสานต่องานพระศาสนา
ก็เดินทางง่ายแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่
เพราะอีกหน่อยจะมี เปิดอีกหน่อยแต่ตอนนี้หลังเด็กยังไม่เปิด เปิดก็ใกล้เลย
ใกล้เลย แล้วก็พูดถึงว่าชั่วโมงเดียวเนี่ยก็เท่ากับอาตมาเดินทางจากวัดชนะสงครามมา ที่ปทุมธานีอยู่พุทธ 02 ไม่ไกลกันเลย
ใช่ ทางโน้นเขาใกล้แต่ว่าเขามีรถการจราจรมันไม่สะดวกเท่าตรงนี้
ใช่
นี่ผมขึ้นท่อนแรกมาจากเมืองนนท์นะฮะท่อนแรกมาก็มาลงตรง วงแหวน กาญจนานะฮะและอีกหน่อยนึงก็เข้าเส้นนี้มาได้เลย
อืม ฮ่าฮ่า
ซึ่งพอเข้าเส้นนี้ก็โล่งตลอดเมื่อสักวันแรกอะเมื่อวันที่27อะ
ฮ่า
27 แน่นแน่นมาก
อืม
นี่วันนี้29วันที่3
ฮะ
เมื่อวานก็เบาแล้วฮะเมื่อวานก็เบาแล้ว
เหรอ
ครับแต่อีกหน่อยก็สองสายนี้ก็จะทำงานร่วมกัน
อื
สายเดิมมิตรภาพเดิมกับมอเตอร์เวย์เนี่ย
ม อืม
ถ้าพอมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็จะเบาลงไปอีก
อืม
คล่องลงไปอีก
อืม เหมือนกับ คือไม่นึกไม่ฝันนะคุณชยุต
เลยฮะ
แล้วมาได้อย่างไรเนี่ยโอ้เป็นเรื่องที่
ดวงดวงดวง
แปลกอยู่เหมือนกันนะ
แต่
คือ
ให้มาเองก็คงไม่ได้มาต้องมีเหตุต้องมีเหตุ
มา ไม่มาอยู่แล้ว ไม่มาอยู่แล้ว คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันฉับพลันทันทีเลย
ใช่
คือมาเยี่ยมหลวงพ่อในตอนเช้า ของวันนั้น มาถึงนี่ประมาณสัก10 โมงแล้วก็อยู่พูดคุยสนทนากับหลวงพ่อ จนเป็นที่รู้ความในใจของท่านแล้ว
รู้
ว่า
พระอาจารย์รู้จักกับหลวงพ่อมาก่อน่
ไม รู้จักมาก่อนเลย หลวงพ่อเป็นคนติดตามอาตมาเอง
อ๋อ
ตามหาจนเจอน่ะ ไปอยู่ที่วัดธรรมนบที่ว่าเนี่ย พอตามหาจนเจอแล้วท่านก็โทรไปเลย แล้วได้พูดคุยกับท่านประมาณว่าท่านเต็ม 100% กับอาตมาเลยอย่างเนี้ย
โอ้ อุ๊ย11
เห็นท่าน
25เลย
ไม่เป็นไรยังมีเวลาอยู่ คือท่านเต็ม 100% อาตมาอ้าแขนรับอาตมาก็เลยอยากจะมาเยี่ยมมากราบเยี่ยมท่าน
อืม
ก็มาในตอนเช้าของวันนั้นหลังจากได้คุยในตอนเย็นนะ มาตอนเช้าของวันนั้นก็มาถึงนี่ประมาณสัก10 โมงเหมารถมาเนี่ยราคา 2,000 บาทนะจาก อ่างทองเนี่ย เสร็จแล้วก็ พูดคุยสนทนาอาตมาก็กลับไป ไปถึงประมาณสักบ่าย 2 โมงได้แหละ ทีนี้พอไปถึงบ่าย 2 โมงแล้ว ไปถึงบ่าย 2 โมงแล้ว <coughs> ไปถึงบ่าย 2 โมงแล้ว อาตมาก็เลยไปโพสต์ที่แต่งกลอนกวีเอาไว้อยู่ที่วัดธรรมนบนั้น ทั้งสองโพสต์เลย แล้วโพสต์ที่สองเนี่ย ก็ว่าไม่มีคำว่าวัดธรรมนบนะ ไม่มีคำว่าวัดธรรมนบนะ ไม่เฉลียวใจแล้วพอโพสต์แล้วมันมีคำว่าวัดธรรมนบอยู่ด้วย แล้วพอดีว่าคลิปที่อยู่นครสวรรค์ขึ้นไปในตอนเช้าของวันนั้น แล้วก็ทางโน้นเขาก็ ประมาณว่าแม่อาตมาอยู่ที่เข้าสังกัดวัดธรรมนบ เขาพูดมา ทางเจ้าคณะตำบลเนี่ย แล้วมันก็มีคำว่า สร้างถวายวัดแต่ไม่ได้เข้าอยู่สังกัดเนี่ยมันก็จะทำให้เจ้าคณะตำบลเดือดร้อน
อืม
แล้วก็ทางสำนักพุทธก็ไปอยู่ที่นครสวรรค์ ตามหาอาตมาเนี่ยจะไปทำข่าว อันนี้พอเรื่องเป็นอย่างนี้แล้วพระครูก็รีบโทรมาหาอาตมาเลย อาจารย์อาจารย์จะได้ไปฟังโพสต์จะอันอาจารย์รีบไปรบกบดานกับหลวงพ่อเลย
พระครู
ไปเลย
พระครู
หลวงพ่อพระครูเนี่ย
ที่นี่
ที่เนี่ย มาไปรบกบดานกับหลวงพ่อเลยเดี๋ยวนักข่าวมันจะแห่มาหาอาจารย์นะพูดอย่างนี้
ท่านเป็นคนเหนือ
วันพุธเนี่ยเป็นคนเหนือวันพุธนี้ไปเลยนะวันพุธนี้ไปเลยนะ วันท่านครับผมไปตอนเย็นนี้เลย วันนี้วันนั้นนะคุณชยุทธ อาตมาก็โทรหาเจ้าแจ็ค ว่างไหมมาเร็วเลยตอนนี้หลวงพี่จะต้องรีบไปแล้ว
ขนของ
ก็รีบขนของจากกระทันหันเอาเฉพาะของที่จำเป็นมา
จากวัดธรรมนบ
ใช่แล้วก็
ตอนนี้มีรอบสองกันนะรอบแรก
รอบสองเลยอันนี้บึงเข้ามาบึงมา รถมาโทรบอกหลวงพ่อหลวงพ่อครับทีแรกท่านให้อยู่ห้องนี้แหละ อาตมามันกว้างใหญ่มากไปครับหลวงพ่อมันเหมือนอยู่ในถ้ำเลยอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็โทรบอกท่านหลวงพ่อครับผมกำลังไปหาหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อให้ผมอยู่ห้องนั้นก็ได้ครับ หลวงพ่อท่านก็เตรียมต้อนรับอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ได้มาอยู่อ่ะมันเป็นเรื่องแปลกมากนะโยมนะ
แล้วสังเกตที่พระอาจารย์ เผยแพร่เฟซบุ๊กไปหลังๆเนี่ย
ฮะ
บรรยากาศมันเปลี่ยนไปจากเดิมมากนะฮะ
เหรอ
เป็นเหมือนกับว่ามันเป็นบรรยากาศที่ เริ่มต้นใหม่สดใสแล้วก็ มีคนเข้ามาติดตามมีคนเข้ามา
นั่งได้
เยอะกว่าเดิมเยอะกว่าเดิม
ติดตามครับแล้วก็
เยอะมากด้วย
มีพระมีอะไรที่เขาตามอยู่นะฮะเพียงนักข่าวยังไม่มาใช่ไหมนักข่าว
คือที่จริงเขาก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่จริงๆคือประมาณว่า
เอาละ
พวกนักข่าวในเฟซบุ๊กยังเดาว่าทำไมไปอยู่ลพบุรีบ้างไปอยู่ฉะเชิงเทราบ้าง <laughs> ไปโน่นเลยคือหลวงพ่อท่านบอกว่าอย่าเพิ่งเอ่ยชื่อของวัด
อืม
ถูกต้อง
อาตมาก็เลยไม่เอ่ยนะไม่เอ่ยในคลิปในโพสต์ต่างๆนะเขาก็เดากันไป
ไม่มีประโยชน์
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะว่าแล้วเราก็แน่วแน่แล้ว
ครับ
แน่วแน่แล้ว
พระอาจารย์
เดี๋ยวจะต้องฉันเนาะ
นิมนต์ ฮะต้อง
จะ
แล้วผมกลับได้เลยไหมหรือว่ายังไง
เอาก็กลับได้เลยนะ
ครับ
ถ้าจะมีธุระ
ครับ ฮะ
แล้วพระอาจารย์จะได้เปลี่ยนได้เวลา
ไป
ได้เวลา30นาทีฉันท่าน
เรากราบลาจ้ะ
จะ
ผมขออภัยอย่างมากเข่าไม่ดีเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็น
นั่งลำบาก ไม่ค่อยได้นั่งแบบนี้
มันเจ็บ ครับไม่ได้
อ๋อเหรอ
ได้ไหม
เอาท่านั้นพอก็ได้
กราบ
จะสาธุสาธุ
ครับ ผมไม่สามารถจะกราบได้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
ได้
คุณชยุทธก็70แล้วเนาะ
70ครึ่งครึ่ง
70คือถ้าไม่มีไขมันอ้วนก็ลำบาก
ครับ
แต่ถ้าอย่างอาตมาแม้70ก็น่าจะยังสบายอยู่
พระอาจารย์ดูแลสุขภาพดีมากทั้งที่พื้นฐานที่บอกมาว่าเคยมีปัญหาใช่ไหมฮะ
ได้ อุ๊ยระวัง
มีปัญหาเรื่อง
สุขภาพแตกต่างกันตอนนี้ดีมาก
ไม่ระวังก็ต้องหา
เรียบร้อยแล้ว จ้ะ